สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมปราสาทเก่าแก่ของประเทศอิตาลีนะคะ ชื่อว่าปราสาทซีมิโอเน่ค่ะ ตั้งอยู่ริมทะเลสาบน้ำจืดของลาโกดิกาดานะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของปราสาทค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะ ผู้คนมากมายค่ะ น้ำทะเลสาบสีสวยมากนะคะ ตัดกับดอกไม้สีแดงสวยมากๆเลยค่ะ Nadaจะชอบดอกไม้สีนี้มากเลยค่ะ สวยงามค่ะ ผู้คนขึ้นเรือชมรอบๆปราสาทนะคะ สวยงามค่ะ น้ำทะเลสาบน้ำจืดสีสวยมากเลยค่ะ Nadaกับพ่อใหญ่ก็จะมาที่ลาโกดิกาดาทุกปีนะคะ ดอกไม้มีสีขาวสีแดงค่ะ ผู้คนที่อยู่บนเรือก็ชมขี่เรือชมปราสาทกันนะคะ โบกมือทักทายคนที่อยู่ข้างบนค่ะ สวยงามค่ะ นี้เราก็จะเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ในตัวปราสาทค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้คนมากมายนะคะ ในน้ำทะเลสาบจะมีปลาเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้คนมากมายค่ะ เราจะเข้ามาในปราสาทแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ อันนู้นเป็นหงส์สีขาวนะคะ ตัวใหญ่มากมากเลยค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นนกเป็ดน้ำ นู่นนะคะ ปลาอยู่ในน้ำแม่น้ำเยอะมากเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ที่ประเทศอิตาลีอากาศจะพอดีเลยค่ะ อากาศกำลังอุ่นๆค่ะ สวยงามค่ะ นู่นนะคะ ชมไปพร้อมๆกันนะคะ เส้นทางไปทางนู้นเราก็จะเดินออกไปทะเลสาบน้ำจืดของลาลาโกดิกาดานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหงส์นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ เป็นปราสาทซีมิโอเน่นะคะ นั่นนะคะ